สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันไหมเอ่ย คลิปนี้นะฮะเราจะมาสอนการทำอาวุธของเกม Don't Starve Together กันนะครับ โปรแกรมที่ใช้นะฮะก็จะใช้เหมือนกับคลิปเมื่อ part ที่แล้วเลยนะฮะให้เราย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ในส่วนของ template อาวุธนะครับ ก็อย่าลืมไปดูที่ใต้คลิปนะฮะเราจะทิ้งไว้ให้นะครับผม หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะฮะไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ mod นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการอ่า extract ไฟล์ออกมานะครับ แตกไฟล์ออกมา หลังจากเราเข้ามาแล้วนะฮะ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ export นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ เป็นชื่อของอ่าไอเทมของเรานะครับผม หลังจากเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะฮะ ให้เราเข้าไปข้างในนะครับผม ก็เข้าไปอีกนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟล์เทคภาพของอาวุธเรานะครับ รูปแรกนะฮะ จะเป็นรูปตอนอาวุธวางอยู่กับพื้นนะฮะ ส่วนรูปที่สองนะครับ จะเป็นรูปของอาวุธตอนที่เราถืออยู่นะครับผม อยู่บนมือ ในส่วนของตรงนี้นะทุกท่านสามารถวาดรูปทับลงไปได้เลยนะครับ หรือ หรือว่าจะทำยังไงก็ได้ ใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ตามสะดวกครับผม ย้อนกลับมานะครับ ในส่วนของสองไฟล์นี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อสองไฟล์นี้นะครับ เป็นชื่ออาวุธของเรา หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเปิดมันขึ้นมาเลยครับผม ดับเบิลคลิกมันขึ้นมาเลย อ่ะ อันนี้จะเป็นภาพของขวานตอนวางอยู่กับพื้นนะฮะ ให้เรามาแก้ชื่อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่ออาวุธเราเหมือนเดิม จากนั้นก็กดเซฟครับผม แล้วก็ปิดไป หลังจากนั้นก็มาทำอีกอันหนึ่งครับผม ทำเหมือนกันเลย อ่ะ แล้วก็กด save ครับ เหมือนเดิม แล้วก็ปิดไปฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะฮะ ให้เรามาต่อกันที่โฟลเดอร์ Image นะครับ เข้ามานะฮะ อันนี้จะเป็นหน้าไอคอน mod ของเรานะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ให้ไปเปลี่ยนเป็นรูปของเรานะครับผม เข้ามานะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นภาพของเอ่อไอเทมของเราตอนอยู่ในสล็อตนะครับ หรือว่าหรือว่าอยู่ในช่องไอเทม ก็จะเป็นรูปประมาณนี้ ก็อย่าลืมแก้ชื่อกันด้วยนะฮะ รูปด้านนอกนี้ไม่ต้องแก้นะครับผม เอาล่ะ หลังจากที่เราทำในส่วนของตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดตัวเกมขึ้นมานะครับ เพื่อให้เกมมัน compile mod ของเรานะครับผม มันจะขึ้นมาเป็นหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ดำๆแบบนี้นะฮะ รอสักครู่ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เราปิดเกมออกมาก่อนครับ หลังจากนี้จะเป็นในส่วนของขั้นขั้นตอนการเขียนโค้ดนะครับผม ให้เรามาเช็คกันที่โฟลเดอร์ anim ก่อนนะครับ สองไฟล์นี้มาแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็ออกมานะฮะ ให้เรามาที่โฟลเดอร์ image นะฮะ โอเคครับ สองไฟล์นี้นะครับ ก็จะขึ้นมา ต้องฮะ หนึ่งภาพสองไฟล์เหมือนเดิม ภาพ mod icon อันนี้กับไฟล์นี้ให้เราย้ายออกมาข้างนอกครับ โอเคนะฮะ หลังจากนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการ compile mod เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้จะเป็นช่วงของการเขียนโค้ดนะครับ รับรองว่าไม่ยากแน่นอน จริงๆนะ ไป มาต่อเลยฮะ ให้เราเข้ามาดูในส่วนของ mod info นะครับผม เข้ามานะฮะ ตรงนี้ให้นะฮะ ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่ออาวุธของเรา ชื่อ mod เรานั่นแหละฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำอธิบายนะฮะ และอันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้สร้าง หลังจากนั้นก็เซฟปิดไปครับผม ต่อมาเป็นตัวไฟล์ mod main นะครับผม ตรงไฟล์ prefab นี้นะครับ ชื่อตรงนี้ ชื่อตรงนี้นะครับ จะต้องกับตรงนี้ ไฟล์ข้างในตรงนี้ จะต้องเหมือนกันนะครับผม จะต้องเป็นชื่อเดียวกัน ตั้งให้เหมือนกัน ถ้ามันไม่เหมือนกัน มันจะหากันไม่เจอนะฮะ แล้วก็ข้างนอกนี้นะครับ ไฟล์อันนี้กับไฟล์ข้างล่างตรงนี้ จะต้องเป็นชื่อเดียวกันเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราตั้งชื่อทั้งสองไฟล์เหมือนกันแล้วนะ ให้เราทำการกด save เหมือนเดิมนะ แล้วก็ปิดไป ต่อมานะครับ ให้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ prefab นะฮะ แล้วก็เข้ามาในโฟลเดอร์อันนี้นะครับผม กดเข้าไป เปิดไฟล์มันขึ้นมา โอเคครับผม ในส่วนของ Asset ตรงนี้นะครับ ที่เป็นอนิมแล้วก็พวกรูปภาพอันนี้นะครับ ย้อนกลับมาที่โฟลเดอร์อนิมนะฮะ นี่ไฟล์อันนี้ครับ สองตัวนี้ฮะจะต้องเหมือนกัน ให้เราก๊อปชื่อมาใส่นะฮะ นี่ก๊อปแบบนี้ ก๊อปมาวางใส่เลยฮะง่ายๆ ต่อไปมาที่โฟลเดอร์ Image นะฮะ ชื่อโฟลเดอร์ขวาน โอเคนะครับ ก็ตรงที่เป็นคำว่า swap ตรงนี้นะฮะ ขีด underscore swp ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนให้ตรงกับชื่อตรงนี้นะฮะ แล้วก็ก๊อปตรงนี้นะฮะ มาวางมันซะเลย ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็อ่าในส่วนของบรรทัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ prefab นะครับ อ่ะส่วนไฟล์ตรงนี้นะครับ จะเป็นชื่อไฟล์อันเดียวกับ anim ตรงนี้นะฮะ ก๊อปมาใส่ได้เลย สองอันเลยนะอันนี้ไฟล์รูปภาพนะครับ ให้เราก๊อปชื่อตรงนี้นะฮะ อ่ะ มาใส่เลยฮะ ตรงนี้ด้วย โอเคครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ บรรทัดล่างอีกจุดหนึ่ง โอเค อ่ะ อ่ะ ตอนนี้อีกสามจุดนะครับ ให้ใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะฮะ ไม่งั้นมันจะหาไม่เจอส่วนพวกนี้มันจะเป็นในส่วนของพวกชื่อไอเทม แล้วก็พวกคำอธิบายตอนอยู่หน้าคราฟแล้วก็ในส่วนของตรงนี้แม่งจะเป็นคำพูดของตัวละครอะตอนเรามันกดใช้อะไรเงี้ย โอเคนะครับ หลังจากที่เราแก้ในส่วนของแถวนี้หมดแล้วนะครับ ตัว mod น่าจะพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะมาอธิบายในส่วนของการ เซตพวกค่าพลังโจมตี ความสามารถยิบย่อย แล้วก็ความทนทานของอาวุธนะครับผม โอเคนะครับ ให้เรามาดูที่บรรทัดที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเลขของ damage อาวุธของเรานะครับ ตรงนี้จะเซตไว้ที่ สี่สิบสอง นะฮะ อันนี้ให้เราเซตตามใจชอบได้เลยครับผม อันนี้นะบรรทัดที่ หกสิบ นะฮะ อันนี้จะเป็นระยะของอาวุธนะครับ ระยะโจมตีอาวุธ ที่ขีดๆอันนี้นะฮะ คือเป็นการปิดมันเอาไว้นะฮะ ถ้าเราจะเปิดก็ให้ลบขีดๆออกไปก่อน ถ้าเราจะตั้งนะครับ จะเซตระยะพวกนี้นะฮะ แนะนำว่าให้ตั้งนะข้างหน้าเนี่ยน้อยกว่าข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ เราจะข้ามมาในส่วนของความสามารถนะครับ ตรงนี้จะเป็นความสามารถในการตัดต้นไม้กับขุดหินนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดให้มันใช้อยู่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่อยากให้มันเปิดใช้นะครับ ก็ตัดต้นไม้หรือถ้าเราไม่อยากให้มันตัดต้นไม้หรือขุดหินได้ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ หรือจะปิดมันไว้ก็ได้ ขีดขีดสองขีด อันนี้ก็คือปิดไว้นะครับ ถ้าปิดพวกความสามารถสองตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องปิดตัวนี้ด้วยนะฮะ ปิดด้วยเหมือนกัน มันจะเป็น action ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้คือตัดไม้ อันนี้เป็นขุดหินนะครับ ถ้าจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้เราเปิดข้างบนนี้ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็เปิดอันนี้ไว้ แล้วก็เปิดตรงนี้ด้วย อันนี้เราก็จะตัดต้นไม้ได้อย่างเดียวนะฮะ เราก็จะขุดเหมืองไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะได้ขุดเหมืองก็ทำกลับกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นความทนทานของอาวุธนะครับ อันนี้จะใช้ได้ สองร้อยยี่สิบ ครั้ง ตรงนี้นะครับ ก็เซตได้ตามใจชอบเลยนะฮะ ต้องเซตเท่าๆกันนะครับ ทั้งอันล่างและอันบน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเวลาตอนมันใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะฮะ มันก็จะทำลายทิ้งนะครับผม แต่ถ้าเราอยากได้อาวุธที่มันไม่มีวันพังนะฮะ ทำยังไงนะครับ ก็แค่ปิดตรงนี้ไปเลยฮะ สองขีดเหมือนเดิม ปิดทั้งแถบไปเลยนะฮะ หรือลบไปเลยก็ได้ฮะ อ่ะ โอเคครับผม อ่า ตัวนี้ผมแถมโค้ด ability เอ่อ ไปให้นิดหน่อย มันเป็น เอ่อ ability ของอาวุธปีกค้างคาว แบทแบทอะ ก็คือเวลาโจมตีนะ มันจะดูดเลือดได้ ก็คือตรงนี้มันเวลาเราตีนะ เราจะได้เลือดขึ้นมาสิบ ถ้าเราอยากให้มันได้มากกว่าสิบ เราก็เซตเป็นอะไรก็ได้ อันนี้เป็นค่าสติ จะเสียทีละหนึ่ง แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันเสียสติก็ เราก็ปิดมันไป ปิดอย่างนี้นะ ต้องปิดปิดตั้งแต่อันนี้นะ หรือกลับกันถ้าเกิดเราอยากตีแล้วได้สติก็ เราก็เอาเครื่องหมายลบออก ตรงแล้วมันก็จะกลายเป็นรีสติแทน หรือว่ากลับกันถ้าเกิดเราอยากตีแล้วให้เลือดเราลดก็ ใส่เครื่องหมายลบเข้าไป เพื่ออะไรวะ อ่ะ โอเค พอ อ๋อ ถ้าใคร ไม่อยากได้ ability นี้นะ ก็ ลบ เดี๋ยว ลบนี่ ลบ ลบทั้งฟังก์ชันนี้ทิ้งไปเลย พอลบอันนี้เสร็จปุ๊บก็มาลบอันนี้ด้วยนะ ลบอันนี้ หรือจะแค่ปิดปิดไว้ก็ได้ ปิด แล้วปิด แล้วก็บรรทัดนี้ด้วย แค่นี้มันก็จะไม่ใช้ ability แล้ว โอเค โอเคนะฮะ ต่อไปจะเป็นสูตร craft นะครับ ให้เรามาที่โฟลเดอร์นี้นะฮะ ด้านนอกโฟลเดอร์ prefab นะฮะ อันนี้ มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับ นี่นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ให้เรามาแก้ชื่อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อทั้งหมดนี้นะฮะ ให้เป็นชื่อ อ่า ไอเทมของเรา ก๊อปเอาครับง่ายดี เดี๋ยวเปลี่ยนด้วยนี้ดีกว่า เคยสอนไปแล้วใน part ที่แล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ไอ้พวกแท็บ craft พวกนี้นะฮะ หรือไอเทมที่ต้องใช้ craft อะไรอย่างเงี้ยนะก็ เดี๋ยวเราไอ้พวกเนี้ยใช้ flint สี่อัน ใช้ log สองอัน แล้วก็ใช้เชือกหนึ่งอัน ถ้าเราอยากใช้อย่างอื่นเราก็ต้อง นี่ฮะ ให้เข้าไปในลิงก์นี้นะฮะ มันเป็นลิงก์เอาไว้ไป ดูสูตรไอเทมนะครับ พอเราเข้ามานะฮะ ถ้าเราอย่างเช่น ขวาสูตรขวาน อยากใช้ขวานในการ craft อะไรอย่างนี้ อ่ะ เราก็มาดูนี้ มันจะมีโค้ดให้ ให้เราเอาชื่อตรงนี้นะ มาใส่ตรงนี้ เอามาใส่แทนเลยฮะ แล้วก็ใส่จำนวนหนึ่ง โอเคนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นหมวดของ อ่าไอเทมของเรา จะเป็นหมวดไอเทมของครับ อันนี้มันจะอยู่ในหมวดรูปดาบไขว้กันอ่ะ อันนี้จะเป็น ต้องการ โต๊ะคราฟขั้นไหน เดี๋ยวผมสอนตอน ที่ทำไอเนี้ย เนี่ย ไอพวกเนี้ย เดี๋ยวผมสอนทำ part ability ตัวละครแล้วกัน สูตร craft อาวุธ ที่มันเจาะจงเฉพาะของตัวละครอะไรเงี้ย เฉพาะตัวละครเราเท่านั้นถึงจะใช้อาวุธชิ้นนี้ได้ ถึงจะ craft สิ่งนี้ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปรวมไว้ใน part นั้นหมดเลยนะ ส่วนของการทำอาวุธที่แบบ ที่แบบเราทำได้คนเดียวเท่านั้นนะ ตรงอาวุธเฉพาะตัวละครอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปรวมไว้ให้ด้วยนะ โอเค ต่อไปเราก็ save ฮะ แล้วก็เข้าเกมครับผม โอเคไหนเราลองมาดูซิ mod เราขึ้นไหมอ่ะขึ้น โอเคนะฮะ แล้วก็ ขึ้นแล้ว แล้วก็เปิดแล้วก็เราจะเข้าไปลองกัน โอเคนะครับ มาวอลแท็บนะฮะ ดาบคู่มา โอเคมีขวานชื่อที่เราตั้งไว้เลยนี่อันนี้ ใช้ขวานนะครับหนึ่งอันในการ craft เดี๋ยวเราจะมาลอง craft ดู หืม หืม เป็นอะไรเอ่ย โอเคแตก เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง อ๋อตรงนี้ในส่วนของความทนทาน อันนี้ต้อง มันจะพ่วงกันนะฮะตรงนี้ แป๊บแป๊บแป๊บนึง ก็คือไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นส่วนของ ก็เรียกว่าอะไรวะ ความทนทานเออ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้กับ ในตัวของความทนทานเนี่ย เราต้องแอดตัวนี้เข้าไปด้วย เราไม่อยากให้มีไม่มีวันพังเราก็ต้องปิดตัวนี้ไปใช่ไหม เวลาที่เราตัดต้นไม้เนี่ย ความทนทานเราจะไม่ลด มันก็เลยไม่ต้องมีอันนี้ด้วย เออ ครับเป็นสาเหตุของการทำขวานเราแตกนะเอาใหม่เอาใหม่ โอเคไหนดูซิลองใหม่ โอเค ตอนนี้เราก็คราฟขวานได้แล้วนะครับ ขวานเราก็ใช้ได้ตามปกติ เดี๋ยวขอไฟหน่อย โอเค นี่ ลองเช็คความทนทานเราไม่ขึ้นนะฮะ ขวานเราก็จะเป็น Immortal นะครับ ใช้ตัดต้นไม้ได้ตามปกติ โอเค ต่อไปเราจะมาลอง test damage กันดู นะ damage เราก็จะขึ้น สี่สิบสอง ตามที่เราตั้งไว้เลย โอเคครับ ตามปกติฮะ ตรงตามที่เราเซตไว้ วิหลุด โอเค เลือดสตินะฮะ เดี๋ยวขวานหายไปไหนเนี่ย อืม เยอะบังบัง เดี๋ยวเอามานี่ก่อน อีกละกระเด็น จะได้เทสไหมเนี่ย มา โอเค เลือดเพิ่ม ดูนะ โอเค เลือดเพิ่ม สติเพิ่ม ใช่ฮะ ตามที่เซตไว้ ขึ้น เพิ่มขึ้นทีละสิบนะฮะ สติขึ้นทีละหนึ่ง โอเคครับผม ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ฮะ ถูกต้องเป๊ะ โอเคครับ นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการทำอาวุธในเกมนี้นะฮะ ส่วนวิธีการอัปโหลด mod นะ ก็ทำเหมือนกับใน part ที่สามของคลิป เอ่อ สอนสร้างตัวละครในเกม Don't Starve นะ มันจะมีสอนอัปโหลดพวก mod ขึ้นเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับผม โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะฮะ ก็อย่าลืม อ่า กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อ่ะ ยังไม่จบนะจ๊ะ มีแถมให้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเช็ค Error แบบเมื่อกี้นะฮะ ว่าตอนเวลามัน Error มันหายังไงนะครับ ไอ้พวกเนี้ย อันนี้เนี่ยผมเปิดดูอยู่นี่ ต่อนะฮะ วิธีมาดูนะครับ ก็มันจะมี เราต้องรู้ก่อนนะครับว่า world ที่เราเล่นอ่ะ มันคือ world ที่เท่าไหร่ ก็เข้ามาดูตรงนี้นะ มันจะบอกว่าว่า Open Cluster นะฮะ มันเป็น Open Cluster ที่สาม โอเค แล้วก็คลิกเข้าไป มันจะเปิดมาหน้านี้ ถ้าเรา game Error ตอนที่อยู่บนพื้นโลกนะก็เข้าอันที่สอง อันนี้ แต่ถ้าเป็นตอนอยู่ในถ้ำก็เข้าอันแรก นี่ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์อันนี้เป็นไฟล์อยู่นี้ ก็เปิดขึ้นมาเพื่อเช็ค แต่ว่าเมื่อกี้เราหลุดบนพื้นโลกเข้าอันที่สอง ก็จะเป็น master อันนี้นะ เปิดไฟล์เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่เวลามัน error เนี่ย มันเจอ error แถวๆช่วงท้ายๆอ่ะ ให้เราเลื่อนลงมาดูเลย แล้วก็ไล่มา อย่างเช่นตรงนี้มันจะมีคำว่า error เนี่ย เราก็ไล่ดูว่ามันกล่าวถึงอะไร เออ เนี่ย มันต้องบอกข้างล่างนี่ อันนี้ error ที่ mod นี้ โฟลเดอร์ mod โฟลเดอร์นี้ เป็นโฟลเดอร์สคริปต์ prefab ชื่อไฟล์ตัวนี้ bax เนี่ย ก็คือไฟล์ เนี่ย mod เราอันนี้ เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือบรรทัดที่ เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อกี้นี้ ตอนเราแก้ไป อันนี้ ที่เราแก้ไป มัน error เพราะว่ามันเป็น เป็น เป็นค่านี้ มันเป็นค่า new พอเราไปปิดตรงนี้นะ พอตัวนี้มันปิดปุ๊บ ไอ้ตัวเนี้ยมันรันคำสั่งเนี้ย แล้วมันหาค่าตัวนี้ไม่เจอ มันก็เลยทำให้ error นะฮะ เราก็เลยต้องมาปิดมัน พอปิดแล้วปุ๊บ มันก็จะเข้าเล่นได้ปกติ โอเคครับ ตามนี้ฮะ โอเค ตรงนี้มันใช้ดูพวก mod อื่นๆได้ด้วยนะ อย่างพวกแบบตอนเราเซิร์ฟเวอร์เราเจ๊งหรือว่าอยู่ดีๆก็เด้งออกเนี้ย เราก็เข้ามาเช็คดูว่ามัน error เพราะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะบอกเป็นตัวเลข workshop ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรของมันนี่แหละ เราก็ต้องมาไล่หาเอาว่ามันคือ workshop ตัวไหน ตัวอย่างเนี่ย อันเนี้ย มันจะขึ้นเป็นชื่อพวกนี้เลย สมมุติว่า อันนี้สมมุติ มันจะเป็น mod แล้วก็ workshop ตึ๊ดๆๆอย่างนี้ เป็นตำแหน่งนี้ เออ เป็น error แต่พวกเวิร์กช็อปใหม่ๆ เดี๋ยวนี้มันจะไม่อยู่ในไฟล์มันจะไม่ได้อยู่ในโฟลเดอร์ mod ละ มันจะอยู่ที่ข้างนอกนี่ อยู่ในเวิร์กช็อปอันนี้ แล้วก็คอนเทนต์อันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อพวกเวิร์กช็อปทั้งหมดเลย มันจะบอกเนี่ยพวกนี้ โอเค ก็ประมาณนี้วิธีหา error เบื้องต้นนะ ก็คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละ จริงๆละ ใครที่รอ ability ตัวละครก็ใจเย็นนิดนึงนะ ก็พยายามจะหาเวลามาทำอยู่เหมือนกัน ก็การจะเอาเรื่อง ability เนี่ยมาสอนให้มันแบบรวบรัดเข้าใจง่าย แบบที่ใครๆก็ทำได้เนี่ย มันค่อนข้างยากนะฮะ ก็มันค่อนข้างคิดเยอะ อดใจรอนิดนึงนะฮะ โอเค ก็จะพยายามครับผม เอาที่แบบ basic basic มาสอนกัน ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่รอบสองแล้วนะ see you บ๊ายบายครับ